สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้ว พามาสะสมบุญเนาะพี่น้องเนาะ จะพามาไหว้พระที่วัดมาบยางพรพี่น้องจ้า อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองจ้า นี่จ้ะ พาอีป๋ามานำเด้มื้อนี้ อีป๋าพามาวัด วัดนี้เพิ่นสิทาโบสถ์ทาสีโบสถ์อิหยังเป็นสีเหลืองเบิดเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้าปะไปเบิ่งกันเลย
ย่างเข้าไปใกล้
บรรยากาศในวัดก็จะร่มรื่นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นจะทาสีเหลืองเบิดเลยพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยงามคือหยังนี่พี่น้อง
ป๊าดท้องฟ้าขี้ฟ้ามาอันนี้กับโบสถ์พอดีตรงนี้
ตามมาเด้อจ้าตามมาไหว้พระตามมาทำบุญกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
มาสะสมบุญกันจ้า
รับกันพอดีพี่น้องงามบ่ อืม
บรรยากาศก็ดีคักพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ โบสถ์ก็สีเหลืองพี่น้องจ้า นี่อุ๋งอิ๋งก็มาถ่ายรูปจ้ะ เข้ามาในบริเวณวัดเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งก็จะมาถวายสังฆทานเนาะพี่น้อง มาจุดธูปเทียนไหว้
วัดมาบยางพร อืม
หลวงพ่อขอพรเนาะพี่น้องเนาะ นี่วัดมาบยางพรจ้า
อีป๋าเฮาไหว้ตรงนี้ติ
นี่อีป๋ามาก่อนแล้ว เราก็สิมาไหว้พระจุดธูปจุดเทียนหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พาอีปานิพาอีป๋ามาทำบุญนะคะ
นี่จ้ะตามมาเด้อจ้าวัดมาบยางพร
มาไหว้พระ
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองจ้า
ให้เราเซาเจ็บเซาป่วย
มาสะสมบุญกันเนาะพี่น้องเนาะนี่จุดธูปจุดเทียนอีป๋ากะจัดก่อนเลยจ้ะ
เป็นตาฮักบ่ผู้มาไหว้ก็ได้
อีป๋ากะไหว้พระก่อนเนาะ นี่ค่ะ ไหว้พระแล้วแล้วอิ๋งก็สิไปถวายสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ
ไปถวายสังฆทานกัน
ไปจ้า ไปถวายสังฆทานนำกันเนาะพี่น้องจ๋า
มาแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ก็
ไป
ก็คือใส่ทุกทุกใส่วันเกิดก่อนแล้วก็ค่อยใส่รูปอื่นๆนะ
ใส่วันเกิด ใส่วันเกิดอุ๋งอิ๋งเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ครับใส่วันอาทิตย์ก่อนแล้วค่อยใส่บาตรไอ้รูปองค์อื่นๆแต่วันอาทิตย์ต้องมาก่อน
เกิดวันอาทิตย์
ญาติโยมที่เกิดเจริญพรญาติโยมที่เกิดวันอาทิตย์ที่ได้ทำบุญตักบาตร
อืมอะไรอืม
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วเนาะพี่น้องก็สิมาถ่ายรูปนะจ๊ะ นำในวัดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ยงามคือหยังนี่ ตามมาเด้อจ้า ปักหมุดมาเลยจ้า ปัก จี พี เอส มาได้เลยจ้า สาธุ สาธุ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ